ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงครับวันนี้
ครับ
ประกวดร้องเพลงด้วยป่ะฮะ
สนุกมากเลยวันนี้นะครับแต่ว่าก่อนอื่นเราต้องอ่านป้ายกันก่อนใช่ไหมฮะ
ผมจองแล้ว
อ่านเอายกป้ายหน่อยเร็ว โอ
มีแป้ลกๆบ้างไหมวันนี้นี่อ๋อ
วันนี้มี
มีนะ อยุธยานี่ผมเล็งไว้แล้ว
เมืองเก่าของเราแต่ก่อนใช่ไหมอำเภอวังน้อย
นี่แหละครับ มวลมหาประชาขยะไม่รู้ใครชุมนุมขยะไม่เก็บเลย
<laughs> มีหลายข้อความนะครับที่อยู่กับยุทธยานี่นะฮะ
โอ้โห
ใช่
จากวังน้อยกำนันสุเทพสู้สู้ อีปูอะไรนี่อ่านไม่เห็นนะคุณสาธิต
ตอแหล
เอาเหรอ
<laughs>
<laughs> ทำไมคุณตาดีมากพอแบบนี้นี่
ผมรู้ว่าพี่เจตนาอ่านไม่เห็น แล้วก็คำอื่นก็มีกูเป็นประชาชนของพระราชารัตภูมิสงขลา มีชูหนังสือลิฟต์ด้วยนะ
ไหน
เนี่ยหนังสือลิฟต์เนี่ย
โอ้โห
เข้าแถว4 ชั่วโมงอ่ะคิดดูแล้วกันนะ
เดี๋ยวยายปองน้อยใจนะไม่ชูรูปยายปองนี่นะ เอาเขาปีบชุมพร วันนี้จัดงานคู่ขนาน
กระบี่อ่าวลึกพังงากระปงวิภาวดีสุราษฎร์น้ำเค็มตะกัวป่านี่เพิ่งมา
พังงาวัน ไหน
บางสะพานน้อยประจวบคีรีขันธ์
มาแล้วมาแล้ว
นี่ชัยนาทสู้
โอ้โห
ชะอำเพชรบุรี
แม่อยากจะอ่านชะอำคุณชิงซะแล้ว
อ้าวเหรอ
นะฮะเล็งไว้แล้ว
ชอบอำใช่ไหม
ชอบ
เอาที่ไกลสุดเลยพี่
เอาอย่าเก็บเอาบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
ถัดมาพัทลุง
สุรินทร์
กระบี่ปลายพญาหมู่ที่8มาเป็นหมู่บ้านเลยนะ
อันนี้อ่านไม่ออกอ่ะชัยบุรีป่ะ ชัยบุรี สทิงพระ ปัตตานี
ขอย้อนอดีตหน่อยปี21ไปทำข่าวที่นี่แหละคุณสาธิต
ที่ไหนฮะ
พรุพลีบ้านนาสารสุราษฎร์ธานี โอ้โหนอนอยู่ในคู2 ชั่วโมง
<laughs> ทำไม
นะ พกทปะทะกับทหาร
โอ้
เราถือกล้องถ่ายรูปนอนแช่ปลิงเกาะไป5 ตัว
ปี21เหรอฮะ
ปี21ฮะ
ผมยังเรียนมัธยมอยู่เลย
จริงแสดงที่ผมแก่แล้วสิ
ฮะ
<laughs> นี่จะว่าทางอ้อมใช่ไหมนี่
<laughs> กปปสบางรูปทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราช ยะลา
จังหวัดตากเขียนข้อความอ่านไม่เห็นจริงๆอยากอ่านมากนะฮะ
จังหวัดตากผมอ่านออกนะ อย่าดึงฟ้าต่ำ
โอ้โหสุดยอด
อย่าทำหินแตกอย่าแยกแผ่นดิน นาทวีสงขลา เพชรบูรณ์ อะไรนั่นน่ะ พัทลุง พรุพีอ่านไปแล้วเขาพระพิปูนครเบตง ใต้สุดประเทศไทยมาแล้วกปปสเบตง
คุณสาธิตมาทางนี้สักอันหนึ่งไม่งั้นจะน้อยใจแย่
ครับ ไหนอ่ะ
บินมาด้วยใจดูใบไม่ต้องใช่ไหม โอ้นี่บินมา
พวกเรากปปสบริสเบน
โอ้ประเทศไหนเนี่ย
บริสเบนเหรอฮะ
ฮะ
ประเทศซิดนีย์เหรอฮะ
เหรอฮะ
<laughs> มาจากออสเตรเลียครับบริสเบนนะ
ออสเตรเลีย เอาละ
และนี่ ตำบลสินเจริญอำเภอพระแสงสุราษฎร์สงขลาโคกลอยพังงาโคกลอยเขาชอบจองตรงนั้นนะพี่
ตรงไหนฮะ
ใต้เสาไฟฟ้า
เอาเลย อ๋อ ร่มดีร่มดีนะฮะ
<laughs>
แล้วก็ที่ไม่ชูป้ายนะฮะแต่ป้ายอยู่ในหัวใจมามากกว่าทุกกลุ่มพี่น้องชาวกรุงเทพมหานค
โอ
ร้
เพียบเลย
เทียบเทียบเทียบ
มีคนใส่แว่นเท่ด้วยวันนี้ผมสังเกต
ไหนฮะ
เนี่ยนั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ย ใครที่ใส่แว่นตาเท่สุดยืนหน่อยฮะ คุณพี่ยืนหน่อยครับ
โอ้โหเต้นระเบิดเลยเมื่อกี้นี่นะ
นี่ส่องแว่นตาเขาหน่อย
<laughs>
ทำเองป่ะเนี่ย ทำเองโอ้โห
ตอนมโนราลำเหมือนมโนราเลย
<laughs> ดีมากเลยครับ
เอาเชิญครับเชิญครับ
ขอบคุณนะ ครับสำหรับวันนี้นะครับผู้ใหญ่ก็มี 2-3 เรื่องที่จะมาคุย เรื่องแรกนะครับ หลังจากที่เราได้ทดลอง จัดกิจกรรมบนเวทีนะครับเสาร์อาทิตย์ หลังจากที่กำนันพูดก็ มีกิจกรรม ที่เรียกว่าเป็นบันเทิงควบคู่กับสาระนะครับทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์โอ้ยก็มีคอมเมนต์เยอะแหละครับบางคนก็บอกว่าดีแล้ว มีบันเทิงจะได้สนุกพักผ่อนผ่อนคลายกันบ้าง บางคนก็บอกว่าอยากได้เนื้อหาอีกก็อยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าสำหรับช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ย เราจะพยายามของทุกวันนะครับจะให้เนื้อหาสาระอย่างเต็มที่ จากช่วงเวลานี้ไปเนี่ยไปจนกระทั่งถึงปลายเดือน สถานการณ์การเมืองจะมีความเข้มข้นมาก วันนี้นะครับสถานการณ์การเมืองก็เริ่มระอุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเมื่อประธานนปชคนใหม่จตุพรพรหมพันธ์ออกมาอัดผบ.ทบ.อย่างหนักนะครับซึ่งคืนนี้ท่านต้องติดตามฟัง เพราะฉะนั้น ประเด็นหลายๆประเด็นที่เป็นประเด็นทางการเมืองอยู่ ทางเวทีจะให้เนื้อหาสาระอย่างเต็มที่ในทุกช่วงเวลานะครับแต่อาจจะมีบันเทิงเข้ามาแทรกบ้างในบางช่วงเพราะพี่น้องที่มาอยู่กันที่นี่หลายหมื่นคนเนี่ยก็ต้องมีเวลาพักผ่อนบ้าง อย่างวันนี้ในช่วงบ่ายครับบ่าย 2 ถึง 4 โมงเย็น มีรายการลูกทุ่งไทยหัวใจกปปส.ใครมาบ้างยกมือครับตอนบ่ายวันนี้ครับสนุกมากเลยคนเยอะนะครับประกวดคาราโอเกะก็เป็นช่วงพักผ่อน แต่สำหรับเวทีนี้เนื้อหาสาระจะไม่มีวันผ่อนคลายนะครับเราจะยังคงจัดเวทีอย่างเข้มข้นจนกระทั่งดึกดื่น ในช่วงเช้าตั้งแต่ 6:30 น.จนกระทั่งถึงบ่าย 2 โมงจะเป็นช่วง เนื้อหาสาระเกือบจะ 100% นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะชี้แจงกับพวกเรา เรื่องที่สองครับ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ครัวซึ่งขณะนี้เราทดลองใช้ จานที่ต้องใช้เครื่องล้างจานนะครับแต่ก็ยังมีปัญหาอยู่บ้างเช่น 1. จานอาจจะไม่ค่อยพอนักก็ต้องมีการล้างกันซึ่งการล้างเนี่ยทางฝ่ายจัดการก็มีการเช่าเครื่องล้างจานมาใช้ แต่เครื่องล้างจานก็ต้องมีคนไปช่วย ทีนี้จานคนที่มาทานเนี่ยเป็นภูเขาเหล่ากาเลย ต่อวัน ต่อมื้อเราใช้จานประมาณ 40,000 ใบนะครับพี่น้องครับ 40,000 ใบซึ่งค่อนข้างจะเยอะมาก ก็ต้องมีคนไปช่วยเป็นอาสาไปล้างจาน นอกเหนือจากคนของบริษัท อยากจะขอพวกเรานะครับปรบมือขอบคุณอาสาทุกคนครับพี่น้องที่ไปช่วงล้างจานทุกวันครับ แต่ก็ยังมีอยู่นะครับ บางทีทานแล้วจะด้วยความบังเอิญหรืออย่างไร จานก็อาจจะวางไม่ตรงจุดบ้างช้อนหายไปบ้างปรากฏว่ามีช้อนจำนวนมากตกลงไปอยู่ในคูน้ำ ก็เป็นปัญหากับฝ่ายรักษาความสะอาดนะครับที่ต้องช่วยกันไปรื้อเพราะไม่งั้นคูจะเกิดการอุดตันนะครับ เพราะฉะนั้นจากวันนี้ไปจะขอความกรุณาว่า ใครที่ใช้จานใช้ช้อนก็เก็บไว้เป็นที่ด้วยเพื่อให้การ จัดการล้างเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ส่วนเต็นท์บริจาคจัดไว้ด้านหน้า พระบรมรูปร.6 พี่น้องจากกรุงเทพ จากที่อื่นขับรถมาถึงปุ๊บจอดรถเอาของลงได้ทันที วันนี้มีคนมาบริจาคจำนวนมากนะครับปรบมือให้กับพี่น้องที่มาบริจาคด้วยครับ แต่เรายังต้องการอีกเยอะนะครับ ของที่ผมได้เอ่ยไปหลายครั้งแล้ว เพื่อรองรับการชุมนุมใหญ่ที่จะเกิดขึ้นหลังจากท่านกำนันจะได้กำหนดเวลาจากวันนี้ไปนะฮะว่าจะเป็นเมื่อไหร่ ดังนั้นจุดรับบริจาคก็ตั้งใจว่าเพื่อความสะดวกของพี่น้องที่จะมาบริจาคด้านหลังเวทีนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องขอความกรุณาว่า ให้พี่น้องสามารถจะเดินทางมาบริจาคด้วยความสะดวกนะครับพี่น้องที่จะมาบริจาคมาได้ตลอดเวลานะครับเต็นท์นี้จะตั้งตลอดเวลาสะดวกมากจอดรถปุ๊บเอาของลงได้ทันทีแล้วก็เอารถเดินทางออกไปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผู้ใหญ่ก็ จะคุยเกี่ยวกับเรื่องหมู่บ้านเท่านี้นะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ